วิธีลด ระบายความร้อนให้น้องอ้นนะครับ อันนี้เราติดหัว พ่นหมอกเนาะ สอง อันนี้น้องมีทั้งหมดแปดห้องนะครับ เราติดไปทั้งหมดห้าหัวเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะตั้งเวลา นี่เลยครับ ตั้งเวลาให้พ่นเลย อันนี้เป็นทดลองนะครับ นี่นะครับ ก็พ่นเป็นละอองหมอกแบบนี้ ก็ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันจะช่วยได้เยอะไหม เนาะ เราจะเปิดสักครั้งละเท่าไหร่เดี๋ยว ต้องมาปรับอีกทีนึงครับ อันนี้เป็นการเทสระบบก่อน เนาะ